ไปดูปัจจัยบวกลบกันเลยค่ะ ปัจจัยบวกวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นต่างประเทศยังคงบวกได้อยู่ จับตาการประชุมเฟดเนาะ เศรษฐกิจจีนส่งสัญญาณดีขึ้นนะคะ ยอดค้าปลีกเพิ่มขึ้น ราคาน้ำมันปิดบวกได้ค่ะ แล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่าค่ะ
ปัจจัยลบนะครับพายุเฮอริเคนแซลลี่ที่เม็กซิโกอ่าวเม็กซิโกทองปิดบวกขึ้นมาได้แล้วก็ปัญหาในบ้านเรากันเองความกังวลเรื่องการชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบน้ำหนักทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบไปพร้อมๆกันนะครับ
เราจะไปเริ่มกันที่หุ้นต่างประเทศก่อนนะคะ ช่วงนี้วันพุธแล้วเนาะเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์ก็จับตาผลการประชุมเฟดกันอยู่นะคะทำให้ขยับไปได้ไม่มากนักค่ะ ที่ตลาดที่ดัชนีดาวโจนส์นะคะ บวก สองจุดสองเจ็ด จุดเท่านั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกมาได้ สิบเจ็ดจุดหกหก จุด NASDAQ ค่ะยังคงพุ่งแรงเลย หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหกเจ็ด จุดค่ะ หุ้นยุโรปนะคะ พอตัวเลขเศรษฐกิจของจีนดี คนจีนนี่บริโภคสินค้าหรูหราเยอะ
เยอะมาก
เนี่ยก็เลยทำให้หุ้นยุโรปบวกได้นะคะ ฟุตซี่ร้อยค่ะ บวกมาเกือบ แปดสิบ จุด ดัค ของเยอรมันบวก ยี่สิบสี่ จุด ซี เอ ซี สี่สิบ นะคะ บวก สิบหก จุดค่ะ
ปิดท้ายกันที่หุ้นเอเชียนะครับไปดูนิเกอีครึ่งวันเช้าบวกเพิ่มขึ้นไปได้ สามสิบสองจุดห้าหก จุดหรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ศัพท์ลงทุนกันต่อค่ะ เรื่องของกองทุนรวมนะคะ พามารู้จักอีกหนึ่งประเภทคือ กองทุนรวมทรัพย์สินทางเลือก หรือว่า Alternative Investment Fund ค่ะ ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ นอกเหนือจากสินทรัพย์พื้นฐาน เช่น สินค้าโภคภัณฑ์ ทองคำ น้ำมัน สินค้าเกษตร หรือว่าตราสารอนุพันธ์ที่ไม่ใช่เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุนนะคะ แต่ว่าเสี่ยงสูงกองนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นทางเลือกในการกระจายความเสี่ยงค่ะ